ขอชนไอติมก็ไม่ได้ ของพ่อ
ก็อยาก
ของพ่อ ของพ่อ
ไอ้ตามที่มาให้อะ
ของพ่อ
อยาก
ของพ่อ พ่อซื้อมา ของพ่อ
แม่กินมาให้อะ
ของพ่อเอามากินน้ำแหน่
แม่กินมา เอาละ
หักให้แหน่ครึ่งนึง เอาให้พ่อกินน้ำแหน่ข้าวโพดนะ
อันนี้ตรงแม่
ให้พ่อกินน้ำแหน่แซ่บบ่ มาดาทำอะไร เอาแปรงฟันเหรอ หูออกหูออก เอาจะสาดน้ำใส่พ่อไหม มาดา มันสิเปียกเนี่ย เอาแปรงออก อย่าเฮ็ด พ่อสิเปียก ขี้ดื้อ เข้ามาเร็วๆ เข้ามา เข้ามา ลุกเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ฝนมันตกนะ เร็วๆ เร็วๆ ลุกเข้ามา ฝนมันตก มาดา เอาบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อมยิ้ม เอาบ่ เอา เอาไหมเอาไหม ให้กินเนี่ยเด้อ ให้พ่อซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่เอา เอากลับมาแต่โรงเรียนแล้วบ่ เอาน้ำโคกน้ำโคก
เอา
น้ำโคก ให้พ่อกินด้วยสิ พ่อก็อยากกินเหมือนกันนี่ เอา ลูกโป่งพ่อ ลูกโป่งพ่อเอามา เอามา เอาคืนมา เอาคืนมา เอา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 นั่นลูกโป่งพ่อเด้เนี่ย ลูกคืน ของพ่อ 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 เอามา เอามา เอาคืนมา เอาคืนมาเลย เอาไอติมบ่ เสียวจากไม่ กินบ่ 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 ไอติม ไอติม กินบ่ กินบ่ เสียวจังไม่ เอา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 มันสิเหียมันสิเหีย แบ่งพ่อพร้อมไม่หนึง เอาเอากินน้ำแหน่ กินแหน่กินแหน่ กินแหน่กินแหน่กินน้ำแหน่ ให้พ่อกินน้ำแหน่กินน้ำแหน่ กินเอาเหมือนแล้วกระป๋องเปล่าตัวเนี่ยเอาทีม หมดจงไว้พ่อเลย
มันไม่ได้
เอาทีมแล้ว ชนหน่อยชนปีโป้หน่อย ฉลองกันหน่อย ฉลอง1 ล้านวิว ชนปีโป้ชนเอาชนอีกหน่อย ชนเอามันหมดแล้วของมาดา เอาไปเลยพ่อไม่กินแล้ว ฉลองกันไป ตีมาดาก็นะ มันคือเหมือนเด้ฮะได้แสแล้วตีมาดาก็นะ
นี่น้ำเอี่ยมนี้อ่ะ
เอาเอาเอา
เย้
แสเฮียแล้วเอาเอาเอามันสิตีพ่อขึ้นแล้ว เอาเออ อย่าเห็ดอย่าเห็ดมันเจ็บเออ เออ เออ มีความสุขมากไหม เย็นมากไหมไอติมน่ะ ทำไอติมให้น้องมาดากิน เอาไปไม้หนึ่ง